สวัสดีค่ะทุกคนก็คือคลิปนี้คือ take สองนะ เพราะว่า take แรกของคลิปนี้ตอนต้นคลิปมันหายไปหมดเลย ก็คือตอนเริ่มอีเวนต์น่ะ มันหายไปหมดเลยค่ะทุกคน คือเราเข้าเกมมาตั้งแต่ ตั้งแต่ตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะ เรามาเล่นอีเวนต์โซเชียลนะคะ จากการเต้นในมินิเกมสาวๆแห่งเอควเทียนะ แล้วเราก็อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบสาม ก็คือเราเราเล่นทั้งห้าเพลงเลย พอเล่นเสร็จ อีเวนต์ก็มาพอดี หกโมงตรงเป๊ะเลยนะคะ แล้วเราก็เริ่มไป โดยการเริ่มแรก เราก็เนื้อเรื่องหลักเนาะ เนี่ย เราก็ส่ง Applejack ไปไล่ฟิล์มแฟมนะคะ เราก็เสร็จ ครั้งที่สองเธอง่วงแล้ว เราก็ส่ง Applejack ไปกลับบ้านเพื่อนอนนะคะ แล้วลูน่าจะทำให้ Applejack ฝัน เพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหาในอีเวนต์นี้นะ แล้วคลิปก็หายไปเลย ทั้งๆที่เราอ่านเนื้อเรื่องอ่านอะไรแล้ว แล้วก็มาเริ่มอีกทีตอนเรามาไต่ rank community นะคะ เรามีสามตัว เรามีตัว Nightmare หนึ่ง เป็นตัวคูณสี่นะคะ เราก็เล่นไป แล้วก็ตัวเนี้ยสองตัว ตัว ตัว ตัวผู้ช่วยที่ไม่ได้คูณสองตัวค่ะ เราก็เล่นไป ถึงแค่ตรงนี้ แล้วคลิปก็รันต่อ ก็คืองงว่าทำไมไม่บันทึก อ๋อ ใช่ทุกคนเกือบลืมนะคะ คือส่วนที่หายไปอีกส่วนหนึ่งก็คือรางวัลอีเวนต์นะ stage แรกเราได้ไปแล้วเป็นรถม้าจักรกล stage ที่สอง เป็น เป็นเพชรสิบห้าเพชรนะคะ stage สามโนี่ยนไล่กานะคะ น่าจะเป็นของตกแต่ง แล้วก็ stage สี่เป็นสวนจักรกล อันนี้น่าจะเป็นร้านค้า แล้วก็ stage ที่ห้าโรโบลอดทีเล็กนะคะ stage หกเป็นราชินีคริสลิสไซเบอร์นะคะ stage สุดท้ายเป็นโรโบโกกานะคะ ค่ะ ต่อไปก็ดูคลิปต่อได้เลยค่ะ ไม่ มันจะไม่ต่อเนื่องนิดนึงนะ เพราะว่าคลิปมันหายไปต้นคลิปเนาะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน สู้ๆนะคะทุกคน เรามาไต่ไปด้วยกัน เราจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายและวินาทีสุดท้ายของอีเวนต์นี้ ถึงแม้เราจะใช้ผู้ช่วยแค่สามตัวเท่านั้น จิ้มพลาดนะคะเมื่อกี้ ตอนนี้คือมีเพชรแค่สามสิบเอ็ดเม็ด น่าจะสู้ไม่ไหวในการที่จะซื้อผู้ช่วยนะคะ หนักใจเลย อันดับขึ้นมาแค่หนึ่ง อ่า ผู้ช่วยคนสุดท้าย กดพลาดอีกละ เพราะว่าเกมกระตุก กดไต่แรงคอมมูนิตี้เสร็จ Applejack ก็น่าจะทำงานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอดู ของเพื่อนๆมีผู้ช่วยกี่คนเม้นบอกเราได้นะ มาขิงกันได้เลย มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ว่าไต่แรงคอมมูนิตี้ถึงไหนแล้วอะไรแบบนี้ อยู่ stage ไหนแล้ว อ่า Applejack ทำงานเสร็จแล้วนะคะ เฮ้อ ไม่รู้สิเจ้าหญิง ฟิล์มกับแฟมน่ะ ฉันจัดการได้ แต่มีบางอย่างเกี่ยวกับแผนหลอกลวงล่าสุดของพวกเขา ของพวกนั้น ที่ยังกวนใจฉันอยู่ นี่ผ่านมาเกือบจะสัปดาห์หนึ่งแล้ว ฉันยังหงุดหงิดอยู่เลย รถไถอัตโนมัติอันเลื่องชื่อของพี่น้องฟิมแฟม เฮ้อ อย่างกับว่าจะมีเครื่องมือล้ำสมัยอะไรที่ดีไปกว่าการทำงานอย่างหนักของโพนี่ผู้ซื่อสัตย์และขยันแข็งและขยันแข็งแรงงั้นแหละ ยังไงซะ ทไวไลท์บอกว่าการบำบัดด้วยความฝันของเธอช่วยได้ ช่วยได้มาก ตอนที่เธอหงุดหงิดกับเรื่องต่างๆ ฉันก็เลยคิดว่าน่าจะลองดู เธอเปิดกว้างมากเลยแอปเปิลแจ็ค และฉันก็ยินดีช่วยเต็มที่ อย่างแรกที่ฉันคิดคือ ต้องหาคำตอบก่อนว่าทำไมแนวคิดเรื่องเครื่องจักรอัตโนมัติ ถึงทำให้เธอโมโหขนาดนี้ เธอจะยอมดำดิ่งไปกับกับความคิดเรื่องนี้ในความฝันที่มีฉันคอยแนะนำเพื่อเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเองตรงๆไหม ฉันสัญญาว่าเรื่องนี้จะไม่มีแทนทาบัสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แฮะๆ ก็ยังดีที่ได้ยินอย่างนั้น และก็แน่นอนฉันจะลองทุกอย่าง เดี๋ยวฉันกลับบ้านไปหาโซฟาอุ่นสบายเพื่องีบหลับก่อนนะ เธอพร้อมเมื่อไหร่เราก็เริ่มกันได้เลย ต่อไปเราก็ส่ง Applejack ไปนอนนะคะ
Called Sugar Cube.
ใช้เวลา ห้า นาทีเหมือนกัน เฮ้ย เซ็งจังเลย เกมตัวเร่งเวลาจริงๆ แต่ก่อนตรงเนี้ย ตรงชั่วโมงเร่งด่วนนี้ cooldown แค่ ห้า นาทีเองนะคะ ถ้าเป็นเหมือนเดิมก็คือเราได้ quest Applejack นอนได้แล้วเนี่ย เสร็จละ ก็ต้องรอต่อไปแบบไม่รู้จะทำอะไร อ่า ใช่ ห้า นาทีนี้เราก็มาดูตัวละครที่ลดราคากันดีกว่า หุย น่ารัก แอปเปิลแจ็คไซเบอร์ หุย มีผู้ช่วยด้วยอ่ะ เป็นแอปเปิลตัวเล็ก แอปเปิลลูกเล็ก ฟัตเตอร์ชายเป็นกระต่าย อันนี้เป็นผู้ช่วยไต่ rank commu นะคะ มิสไนท์สไตล์ เหลือ สามร้อยเก้าสิบ ไนท์แมร์แอปเปิลแจ็ค ตัวนี้คูณเจ็ดเลย ขาย หกร้อย พิงกี้พายไซเบอร์ อันนี้ตัวช่วยใน ในอีเวนต์หลัก เนื้อเรื่องหลักนะคะ พิงกี้พาย น่ารักมาก โรโบแรลิตี้ โรโบแดด อ๋อไม่ใช่ โรโบเรนโบแดด โรโบทวายไลท์สปาร์เคิล ในโพนี่วิว น่าจะมีแค่นี้นะ อ๋อ มีเจ้าหญิงลูน่าไซเบอร์ เจ้าหญิงคาแดนไซเบอร์ เจ้าหญิงเซเลสเทียไซเบอร์ ราคาแพงมาก ตัวแปดบิตก็มีช็อตฟิล ตัวช่วย community ทั้งนั้นจะลดราคา ไลแอปเปิลมีอะไรบ้างนะคะ นี่แกนนี่สมิธลดราคาแล้ว หนุ่มน้อยเบิร์นโอ๊กกับแกนนี่มีแค่สองตัวนะ ครูททาวไม่มี แคนเทอรอส แคนเทอรอสไม่มี คริสตัลเอ็มพายไม่มี เอ อ๋อ ตัวใหญ่ๆนี่คือเราต้องเปย์เป็นเซตเท่านั้นหรือเปล่านะ สามพันห้าร้อย นะคะ น่าจะใช่ ไม่ไหวนะคะ อันนี้ขอผ่าน ได้ Discord ด้วย นี่ไง ต้องไป ต้องเปย์เป็นเซตเลย แล้วรางวัลเซตก็เป็นร้านเพชรนั่นเองนะคะ อ่า เซตพวกมินซิกตัวเล็กนะ ที่เป็น robot จะได้รางวัลเป็น Discord Robot เนาะ อ่า นี่นะคะ ราคาก็คือแพงมากสู้ไม่ไหว ขอผ่านนะคะ อีเวนต์นี้ ใครสายฟรีมารวมกันอยู่ทางนี้นะคะ สำหรับอีเวนต์นี้ รางวัลเซต รางวัลเซตก็น่าสนใจร้านเพชร นี่เลย สามพันห้าร้อย ได้สิบสองตัว บวกร้านเพชร และยังจะได้ Discord อีก เฮ้ย คุ้มอยู่นะ แต่ว่าไม่มีตังค่ะ สามพันห้าร้อย ไม่ไหว เงินในบัญชีไม่เหลือแล้ว เสร็จยังลูก ยังอีก เราก็จะรอไปนะคะ ไปรอที่ไร่แอปเปิลเลยดีกว่า เรียบร้อยกดเลย ได้เพชรอีกหนึ่งเม็ด หาว โอ้ นี่ เออ นี่ฉันหลับไปแล้วเหรอ นี่คือความฝันงั้นเหรอ บอกยากเหมือนกันนะ ถ้าไม่มี สวัสดีสหาย และฉันขอบอกเลยนะ ในนามของบจก.พี่น้องฟิล์มแฟมอุตสาหกรรม ฉันยินดีมากที่ได้รับอนุญาตให้กลับมาที่ไร่ของเธอ เอาละ ฉันฝันอยู่แน่นอน เฮ้อ ให้เดานะ พวกนายกำลังจะพยายามขายแนวคิดเรื่องการนำเครื่องจักรมาใช้ในไร่แอปเปิลหวานสินะ โธ่ ไม่เอาน่าแอปเปิลแจ็คที่รัก เธอตกลงให้เราทำแบบนั้นไปแล้วเมื่อเดือนก่อนเองนี่นา หา และก็เป็นการตัดสินใจที่ดีมากด้วย เราเร่งแทบตายกว่าจะสร้างโรงงานผลิตหุ่นยนต์ใหม่ล่าสุดให้เธอได้ทันเวลาเก็บเกี่ยวแอปเปิล โฮโฮ จากค่าบริการเร่งด่วนที่เราคิดจากเธอน่ะ แต่เธอเลือกเวลาอัปเกรดไร่ได้ดีมากเลย เพราะจากสถานการณ์ที่เราไม่ได้อยากเกี่ยวข้องเลยสักนิด แอปเปิลทั้งหมดในไร่ของเธอกลายเป็นสัตว์ประหลาดกินโพนี่ไปแล้ว อืม ฉันเริ่มจะคิดแล้วสิ ว่าบางทีฉันน่าจะไปใช้การบำบัดด้วยการพูดคุยแบบปกติแทน นึกออกไหมแบบที่ฉันตื่นอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาอยู่ฝ่ายเดียวกับฟิล์มแฟมน่ะ เพราะฉันเกลียดแบบนี้สุดๆเลย นี่ด่านแรกนะคะ ขั้นที่หนึ่ง เราจะมีผู้ช่วยครบเลยเป็นแรริตี้แล้วก็ฟิล์มแฟมนะคะ ช่วยแอปเปิลแจ็ค ตีแอปเปิล แล้วก็อัพไปเรื่อยๆ นี่ไง พลังถึง ยี่สิบสอง แล้วนะ พลังบอสที่แนะนำคือ สิบ เราก็สู้บอสได้เลยค่ะ พลังเหลือๆเลยนะคะ กระตุกอีกแล้ว พลาดไปหนึ่ง แต่ว่าพลังแอปเปิลก็เหลือศูนย์แล้วนะคะ ก็คือเราชนะ stage นี้แน่นอน เพราะว่าพลังเราเยอะ ชนะแล้วนะคะ ชนะบอสชั้นที่หนึ่งแล้ว เราก็ได้รางวัลเป็นรถม้าจักรกล รับเลย นี่ลูน่า ลูน่า ฉันไม่อยากก้าวก่ายงานของเธอนะ แต่ที่ดูไม่ได้ช่วยบำบัดอะไรเลยสักนิด ฉันรู้แล้วว่าฉันไม่ชอบฟิล์มกับแฟม หรือสัตว์ประหลาดแอปเปิล หรือฉันจะทำงานอย่างหนัก เออ หรือหุ่นยนต์ เอาจริงดิ สิ่งที่ฟิล์มกับแฟมขายให้ฉันในความฝันคือตัวฉันเวอร์ชันเครื่องจักรนี่นะ นี่จิตใต้สำนึกคิดว่าฉันหลงตัวเองขนาดไหนเนี่ย ฉันจะทำงานอย่างหนัก จ้า ไม่มีใครถามเธอสักหน่อย เจ้าถังน็อตตัวเบิ่มผิดมนุษย์มนา เฮ้อ แต่ไหนๆเธอก็อยู่นี่แล้ว ไปทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยได้ไหม ไปอัดสัตว์ประหลาดแอปเปิลพวกนั้นให้กลายเป็นไซเดอร์เลย นี่นะคะ เราสามารถอัปเกรด Changeling Pony และเพิ่มพลังทีมได้ คืออะไรอะ Changeling อืม น่าจะหมายถึงว่าเราสามารถอัปเกรด robot Applejack ที่ตัวเล็กนะคะ ให้กลายเป็นตัวใหญ่ได้แน่ๆเลย น่าจะใช่ ต้องซื้อก่อนถึงจะรู้นะคะ แต่ว่าเราจะเล่นแบบสายฟรีเนาะ อีเวนต์นี้เราจะไม่เติมละ อีเวนต์ก็มีนะ มีแค่นี้นะคะ เก็บเหรียญม่วงมาอัพตัวฮีโร่ของเราเนาะ เราก็สู้บอสไปเรื่อยๆเหมือนด่านแรกเลยนะคะ จนไปถึงด่านสุดท้าย community แล้วก็หมดถึงเวลา cooldown cooldown เสร็จเมื่อไหร่เราก็มากดอีกทีหนึ่ง อ่า เราก็เล่นอย่างนี้จนจบวันเลยนะคะ เก้าวัน ยี่สิบสาม ชั่วโมงก็สิบวันนั่นแหละค่ะ ไหนดูซิเราได้รางวัลอะไร stage แรกนี่ไงรถม้าจักรกล เราก็เอามาวางเลยก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่จัด เราจะวางของตกแต่งเฉยๆไปก่อน อ๋อใช่ลืมชุดของ Applejack นะคะ ชุดอีเวนต์นี้ นี่เลย ชุดแรกต้องเลเวลสิบเอ็ดนะคะ อัพทั้งข้างบนและข้างล่างเลย ให้เป็นสิบเอ็ด จะได้ชุดนี้ ชุดที่สอง ต้องอัพให้เวลสามสิบสามนะคะ ชุดที่สาม อัพให้เวลห้าสิบห้า ชุดที่สี่ อัพให้เวลเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ อย่าลืมสะสมกันให้ครบทุกชุดนะทุกคน แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่มาดูนะคะ แล้วก็ทุกคนไต่อีเวนต์ เล่นอีเวนต์ไปถึงไหนแล้ว ไต่ rank community ไปถึงไหนแล้ว มาเม้นบอกกันได้นะ บ๊ายบาย